ให้ผมไปส่งไหมครับ
วันนี้หนูไม่นั่งวินค่ะพี่
ผมไม่ใช่วินมอไซค์ผมเรียนอยู่โรงเรียนช่างแถวนี้เห็นเธอน่ารักดีก็เลยอยากจะไปส่งนะ
ขอบคุณสำหรับน้ำใจนะคะ แต่ดูจากสภาพรถแล้วน่าจะขาดการบำรุงรักษาอย่างเหมาะสม โอกาสที่จะเกิดการชำรุดระหว่างทางมีสูงค่ะ
รถเราอาจจะเก่าแต่แรงรถเรามันไม่เคยตกนะครับ
แต่ถ้าเครื่องยนต์ทำงานหนักเกินไป โดยที่ระบบหล่อเย็นหรือระบบส่งกำลังไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสม ก็อาจจะเกิดการ overheating ได้นะคะ
โหเก่งมากเราชอบคนฉลาดพอดีเลยอะแล้วเธอมีแฟนยังครับ
ยังไม่มี เพราะตอนนี้เราอยู่ในช่วงเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์ การมีปฏิสัมพันธ์เชิงโรแมนติกอาจจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการอ่านหนังสือและคะแนนสอบได้
เราอยากมีแฟนเป็นหมอพอดีเลยอะงั้นมารักษาเราหน่อยดีพอดีเราเป็นโรคไตหาหัวจามตามหาหัวใจ
ตามหาหัวใจเหรอ แปลกจัง ปกติหัวใจมนุษย์จะอยู่ข้างในทรวงอก
ก็หัวใจเรามันไปอยู่กับเธอแล้วไงครับ
ต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนเลยนะ คนเราถ้าไม่มีหัวใจก็จะเสียชีวิตภายในไม่กี่นาทีนะ
งั้นเรารีบไปก่อนนะ
ไปโรงพยาบาลใช่ไหม ขอให้ปลอดภัยนะ
เปล่าไปจากเธอเนี่ยไม่จีบละเหนื่อยหน้าตาน่ารักแต่พูดไม่รู้เรื่อง
ฮะ